ใครที่อยากมาเที่ยวพิจิตรแล้วไม่รู้จะไปไหน ก็วางแผนตามผมมาได้เลยครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวอีกหนึ่งชุมชน ที่ผู้คนใจดี อาหารอร่อย รวมไปจนถึงวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนแผนท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถี บ้านวังแดงเหนือ หมู่ที่ 2 ตำบลเขาทราย อำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตรครับ โดยทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูฟาร์มกล้วยหายาก สวนผักรายได้เสริมที่กลายมาเป็นรายได้หลัก ถ้าอยากรู้ก็ตามมาด้วยกันครับ พอมาถึงก็ขอกราบไหว้สักการะวัดประจำหมู่บ้านกันหน่อย ที่นี่วัดวังแดงเหนือ โดยบริเวณรอบๆ จะบอกว่าสวยงามมากๆครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะพาทุกคนไปฟาร์มกล้วย108บ้านลุงพง
จุดแรกของเรานะครับก็จะพาทุกคนมาดูกล้วยด่างนะครับผมที่เคยนิยมกันเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าที่นี่เขามีใจรักนะครับก็อนุรักษ์รักษาเก็บไว้นะครับกล้วยที่นี่นะครับก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับทั้งนำเข้านะจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นของไทยเองนะครับนอกจากนั้นนะครับที่นี่ก็ยังมีไม้ประดับนะครับที่เป็นไม้ด่างประดับนะครับบอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ ต้นกล้วยที่นี่นะครับก็จะแยกออกมาจากต้นแม่นะครับอันนี้เอามาเพาะปลูกนะครับเพื่อแยกกล้านะครับอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
แกนด้าเลสครับ
แกนด้าเลสนะครับผมตัวนี้ก็เราเพาะไว้ปลูกแล้วก็เอาไว้ขายใช่ไหมครับผมปลูกเองแล้วก็ไว้โชว์อันนี้คือเป็นไม้ประดับด้วย
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมครับสีแดง บอนนี้จะบอกว่าหายากมากนะครับเขาเรียกว่าบอนเพชรเจ็ดสีนะครับซึ่งคืนไหนวันไหนนะครับที่มีแสงจันทร์ลงมานะครับตัวน้องก็จะเปล่งประกายแสงนะครับผมเขาเรียกว่าบอนเพชรเจ็ดสีครับ
โดยที่นี่ก็จะมีไม้ปลูกหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งไทยและนำเข้าจากญี่ปุ่น เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ ใครที่อยากจะเรียนเพาะชำหรือแยกกล้า ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ ที่ฟาร์มกล้วย108บ้านลุงพง เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะพาทุกคนไปฟาร์มเกษตรปลอดภัย กลุ่มหนองละกำ โดยชาวบ้านที่นี่นะครับก็จะเน้นการปลูกผักเพื่อจำหน่ายและไว้สำหรับทานเองโดยจุดที่ผมมานะครับก็จะเริ่มปลูกจากแปลงเล็ก
อ๋อ
ๆ ตอนนี้สามารถขยายแปลงเป็นขนาดใหญ่ และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งออกทั่วประเทศ จนกลายมาเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่เลยครับ การปลูกผักของที่นี่ก็สามารถควบคุมเพียงเครื่องจักรตัวเดียว เดี๋ยวมาดูกระบวนการปลูกผักของที่นี่กันครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักที่ใช้ส่งออกนะครับผมก็จะมีตลาดกลางนะครับเข้ามารับนะครับแล้วก็ไปส่งตลาดใหญ่จะบอกว่าที่เห็นแปลงหลายๆแปลงหลายๆไร่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นแค่หนึ่งครอบครัวนะครับนะปลูกกันเองซึ่งระบบน้ำที่นี่นะครับก็จะเป็นการปล่อยน้ำเป็นระบบหยดนะครับนะก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยแต่ละจุดไปเลยนะครับซึ่งจะประหยัดคนงานได้อีกเยอะนะครับนะอันนี้ก็แค่หยอดปุ๋ยนิดๆหน่อยๆเองนะครับ
พอเวลาใส่น้ำหยดชุบเวลาใส่น้ำมันก็จะใช้เวลาแค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเราก็ต้องการใส่ปุ๋ยเราก็เปิดน้ำแล้วเราก็มาเปิดวาล์วปุ๋ย
อ๋อ
เปิดวาล์วปุ๋ยตรงนี้มันก็จะดึงปุ๋ยเข้าไปพร้อมกับน้ำ
ก็คือเราไม่ต้องคือเราปลูกเส่ร็จเราปล่อยได้เลยที่
ใช ใช่เลย
เรามา control ตรงนี้ที่เดียวอ๋อ
ใช่ แล้วปุ๋ยมันก็จะไปลงของมันเองที่รูที่ระบบของมัน
อ๋องั้น
แล้วก็จากที่ใส่ปุ๋ยจากถ้าใส่เยอะๆอย่างเงี้ยจะต้อง3 4 5 โล แล้วก็ใส่แค่2 โลหรือ3 โลก็พอแล้วต่อหนึ่งแปลง
อ๋ออันนี้ก็คือสามารถทำคนเดียวได้เลยก็ประหยัด
มันก็ประหยัดทั้งปุ๋ย ใช่ ประหยัดทั้งปุ๋ย ประหยัดทั้งน้ำประหยัด้ทั้ง
โอ บุคลากรคนที่มาทำอ๋อ
บุคลากรใช่ แล้วก็ โอเคไหมคะ
ดีมากดีมากครับ
ใช่ค่ะ
จากที่ได้เข้ามาศึกษาที่นี่นะครับ จะบอกว่าการปลูกผักเป็นเรื่องง่ายมาก ที่ทุกคนเห็นปลูกหลายไร่ทำกันเองในครอบครัว ประหยัดคนงานไปอีกเยอะเลยครับ ใครที่มาเที่ยวแล้วสนใจก็สามารถแวะเข้ามาสอบถามกันได้ที่นี่ ฟาร์มเกษตรปลอดภัย กลุ่มหนองละกำจุดนี้ก็จะมีชาวบ้านให้ความรู้ สามารถแวะเข้ามากันได้นะครับ โดยผักที่เราเก็บมาวันนี้ก็จะนำมาประกอบอาหาร เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
มื้อเที่ยงของเราวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 เมนูนะครับก็จะมีแกงเลียงนะครับแล้วก็ปลาเกลือทอดนะครับอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้านะครับเดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนครับ
หน้าตาอาหารทั้งหมดนี้ ถ้าใครได้มาเที่ยวก็จะได้ลองทาน บอกได้เลยครับว่าแต่ละเมนูรสเด็ดทั้งนั้น เพราะทุกเมนูกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาช่วยพัฒนาเป็นสำรับอาหารพื้นถิ่นสำหรับนักท่องเที่ยวตามโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีตามแนวคิดอินท้องถิ่นอินนวัตวิถี
นี่ก็จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่นะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอันแรกก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้านะครับผมส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นปลาเกลือทอดนะครับและแกงที่นี่บอกได้เลยว่ารสเด็ดมากนะครับก็จะเป็นแกงเลียงนะครับ
ของว่างที่นี่ก็จะเป็นขนมนมสาวและชาเลือดมังกรครับ แต่ละเมนูก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลใครที่ได้มาเที่ยวจะบอกว่าถูกใจแน่นอนครับ โดยช่วงบ่ายเราก็จะมาทำมาลัยข้าวตอกนำไปกราบไหว้พระตามเทศกาลต่างๆครับ โดยมาลัยข้าวตอกเป็นกระบวนการสร้างมูลค่าให้กับข้าวเปลือกที่นำมาผ่านความร้อนให้พองแตก เป็นสีขาวนวลโดยการนำมาร้อย ประกอบ เป็นพวงมาลัยที่สามารถนำไปใช้เพื่อบูชาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือต่อไปได้ครับ และกิจกรรมสุดท้ายที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้ร่วมกันทำนั่นก็คือการทำข้าวมงคลหรือข้าวซ้อมมือ คือเมล็ดข้าวที่ผ่านการขัดสีเป็นกระบวนการแปรรูปเม็ดข้าวเปลือกอย่างง่ายด้วยวิธีภูมิปัญญาของคนในอดีต โดยการตำในครกด้วยสากขนาดใหญ่ จากนั้นนำมาร่อนหรือฝาดเอาเปลือกข้าวให้หลุดออก จนได้เม็ดข้าวที่มีสีขุ่นเหลืองงอม สีส้มอ่อนๆ ที่ยังคงรักษาคุณภาพทางสารอาหาร ในเมล็ดข้าวเอาไว้อย่างครบถ้วน เนื่องด้วยวิธีนี้จะไม่ผ่านการขัดสี และที่สำคัญ ข้าวที่ได้จากการทำกระบวนการนี้ สามารถนำไปเป็นข้าวทิพย์หรือข้าวมงคล ใช้ในประเพณีต่างๆ ของคนที่นี่ด้วยครับ จากทริปที่ได้พาทุกคนมาเที่ยวทั้งวัน จะบอกว่าสนุกมากๆ ใครที่มาก็จะได้ความรู้ต่างๆ ได้คลุกคลีกับคนในชุมชน ได้ทานอาหารอร่อยจากกลุ่มชาวบ้าน ใครที่ได้มาผมรับรองเลยครับว่าไม่มีผิดหวัง ส่วนใครที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีได้ที่ YouTube นวัตวิถี และ Facebook OTOP นวัตวิถี ชุมชนต่อไปผมจะไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ